ว่านเศรษฐีพายทอง ว่านเศรษฐีพายทองเป็นไม้ล้มลุกที่มีลำต้น ใต้ดิน โดยการแตกหน่อจากโคนหัว มีกาบหุ้มทั้งหัวและโคนต้น หัวคล้ายหอมหัวใหญ่ ผิวนอกหัวจะเป็นสีน้ำตาล เนื้อในหัวสีขาว ขนาดของหัวพอๆกับหัวว่านกวักแม่ทองใบ ลักษณะใบของว่านเศรษฐีพายทอง จะเป็นใบเดี่ยว ขอบใบเรียบ ยาวชูตั้ง ปลายแหลมมน โคนใบตัดสีของใบเขียว ผิวใบละเอียดกว่าใบของว่าน กวักแม่ทองใบ ตั้งแต่โคนก้านใบ ขึ้นมาถึงช่วงกลางใบจะเป็นร่องลึก แต่ร่องช่วงปลายใบจะตื้นขึ้น ก้านดอกชูสูงขึ้นพ้นใบเหมือนว่านแม่ ทองใบ ลักษณะช่อดอกแบบช่อซี่ล่ม แต่กลีบเลี้ยงเกสรมีสีขาวลักษณะใหญ่ และกลม ตรงกลางกลีบดอกมี6กลีบสีขาว ปลายเกสรมีสีเหลือง มีรังไข่ ใต้วงกลีบรูปดอก เป็นรูปทรงกรวย กลิ่นดอกหอมเย็น เป็นไม้ประดับมงคลหรือว่าน มงคลที่สามารถเจริญเติบโตได้ตามที่ราบทั่วไป ชอบแสงแดดเพียงเล็กน้อย และชอบสภาพอากาศที่มีความชื้นสูง จัดเป็นว่านมงคลที่คนไทยนิยมปลูกตามบ้านเรือน และ สถานที่ประกอบการทั่วไปมาช้านาน ว่าน เศรษฐีพายทองเป็นว่านเสี่ยงทายที่ช่วยเกื้อหนุนทางด้านโชคลาภให้แก่เจ้าของผู้เป็นผู้ปลูกเป็นอย่างดี เป็นว่านที่จัดอยู่ในสกุลเดียวกับว่าน กวักแม่ทองใบครับ ว่านเศรษฐีพายทอง หรือว่านเศรษฐีพายทองโดยทั่วไปแล้วนิยมขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อ หรือหัวใต้ดิน แต่ถ้าจะให้สวดทรงของใบสวยควรตัดส่วนยอดของว่านออกให้เหลือประมาณ9 เซน ก็พอ ซึ่งคนในสมัยก่อนจะตั้งชื่อว่านชนิดนี้ จะตั้งว่านชนิดนี้ไว้ในที่สูงและห้ามสตรีรดน้ำหรือแตะต้องอย่างเด็ดขาด และยังมีเคล็ดในการปลูกอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ปลูกไว้ ในวันข้างขึ้น จะช่วยเสริมชะตาเสริมสิริมงคลและเสริมโชคลาภให้แก่ผู้ปลูกได้เป็นอย่างดี อีกทั้งสรรพคุณของว่านชนิดนี้ก็ยังไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าว่านกวักแม่ทองใบเท่าใดนัก เป็นว่านเมตตามหานิยม และว่าน เมตตามหาเสน่ห์ ซึ่งคนสมัยก่อนมีความเชื่อว่าว่านชนิดนี้สามารถบันดาลให้ผู้ปลูกเป็นผู้ หรือผู้มีไว้เป็นครอบครองจะประสบโชคลาภอย่างไม่ขาดสาย ยิ่งถ้าว่านมงคลชนิดนี้ออกดอกด้วยแล้ว ถือว่าเป็นมงคลแก่เจ้าของอย่างยิ่งครับ
ค่ะที่ติดตามชมค่ะ ติดตามชมอย่าลืมกดตามนะ บาย